สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิ่มคิมินไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ reaction ในวันนี้นะคะ เป็นเพลงใหม่ของสาว BonBonGirls ซ่าหลิงซาน ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนในอัลบั้มครบรอบ หนึ่ง ปีของอัลบั้ม Fearless Girls นะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า 秋天前หรือว่า Before Autumn ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพลงนี้ก็ special มากๆตรงที่เป็นเพลงที่เป็นสไตล์จีนดั้งเดิมจีนโบราณนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ หลังจากที่เราได้เห็นภาพตัวอย่างแล้วก็วิดีโอตัวอย่างกันไปนะ บอกเลยว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็น เอ็ม วี มากๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามารับฟังกับบทเพลงเพลงนี้กันก่อนนะ ก่อนที่จะได้ดู เอ็ม วี นะคะ โอเค พร้อมแล้วไม่รอช้า เริ่มฟังกันเลยค่ะ เริ่ม อืม แค่ทำนองเริ่มมาก็แบบ ทำนองสวยนะคะ แล้วก็แฝงไปด้วยความเศร้า
樱花落，午夜黄，听谁问道？何处是潇潇？
อืม ซีลิน โอ้ ขนลุก เจ้าเย่
今夜冷，清秋凉，遥远的风中，你在吟唱。
อี้จิน
隔山远，世事忙，今生你我，两两又相望。看风月变心霜，这一时候，两两再相望。飞楼见过客，
โอ้ โอ้ Zhuoxuan นะคะ โอ้ อืมอืม
今有了无眠。雨敲窗沿，冷风雨线，旧时怎如烟？泛痴情，风景已变迁，再为你万水千山走遍。残阳里，
ชอบมาก ชอบมาก อืม โอ
脉脉珠栏静影，黯然情绪，
้ พูดเป็นบทกวีเป็นบทกลอนนะ
未饮先如醉。
ว้าว
愁无际，暮云过了，秋光老尽。
故人千里，尽日空鸣笛。
โอ้
隔山月，世事梦，今生你我，两两又相望。
เจ๊หลิว ขนลุกมากอะ พี่ฟาน
看风月，别心霜，这一时候，两两再相望。飞轮明月，照亮了尘缘。梦中曾见，前世之流，纵可断桥边。望年
โอ้ไม่รู้ว่าทำไมฟังแล้วอยากจะร้องไห้ขึ้นมา
江河清浅，光阴里一眼万年。雨晴气爽，伫立江楼望处，澄明远水生光，重叠木山耸翠。遥认断桥幽静，隐隐渔村，向晚孤烟起。
โอ้ โอ้ Xilin
过客，泪落千过客，惊扰了无眠。雨桥重烟，冷风一线，旧时散如烟。凡事情，风景已变迁，再为你万水千山走遍。谁知是字字分别？
โอ้ขนลุก
平花浪，午夜黄，听声问道，何处是潇潇？
โอ้ยนี่ โอ้
嗯。
เสียงเน่ตอนร้อง ตอนจบคือดีมากเลยอะทุกคนคือมันแบบ ขนลุก สู้ขึ้นมาถึงหัวเลยอะดีมาก เพลงนี้บอกเลยว่าดีมากๆทุกคนสาวๆทั้งเจ็ดคนร้องเพลงสไตล์จีนดั้งเดิมออกมาได้ไพเราะเพราะมากๆนะคะ เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งเลยที่ นับว่าเป็น top three ของเพลงของ BonBonGirls ในตอนนี้ของมิมนะ ดีมากๆนะคะ อยากเห็นสาวๆร้องเพลงสไตล์จีนดั้งเดิมแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ คือ เพราะมากทุกคนคือท่อนที่เป็น เอ่อการพูดบทกวี การร่ายกลอนอะอยากจะเห็นมากนะคะว่าใน เอ็ม วี จะออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราต้องต้องมารอดูกับ เอ็ม วี ที่จะปล่อยออกมานะคะ ซึ่งจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้แหละ ก็ต้องมารอดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ลืมกดกระดิ่ง ดูดีดูดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กับคลิป เอ็ม วี ของเพลง Before Autumn ค่ะทุกคน โอเค แล้วก็เจอกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย
平花落，午夜黄，听声问道，何处是潇潇？嗯。